คดีนี้ไปดูการไล่ล่าคนร้ายที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิตสุดมาก
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกพนมจันทโลข้าราชการบำนาญแต่งกายชุดครึ่งท่อนแต่ก็มีวิทยุสื่อสารติดตัวอยู่
พี่คนนี้เป็นตำรวจครับออกเวรแล้วครับแต่โดนเมียใช้ให้มาซื้อข้าวแกงไม่มีอะไรติดตัวมาเลยเรื่องก็ดันมาเกิดเนี่ย
นี่ ซื้อกับข้าวเสร็จหรือยังเนี่ย
อ๋อซื้อเสร็จแล้วซื้อเสร็จแล้วกำลังกลับ
แล้วอย่าไปทะเลถลายที่ไหนนะ
เอา
จ้าจ้า
โอ้ใช้ยังไม่พอยังโทรมาด่าอีกมนุษย์เมียเนี่ยนะเอาเมียเร่งแล้วเร็วกลับ
แจ้งสายตรวจพื้นที่เหตุรถต้องสงสัยสีดำเทาหลบหนีว20
เฮ้ย
อ้าวมีเหตุว่ะมาเลยล่ะครับรถผู้ต้องสงสัยที่เพิ่งรับวอเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหโผล่มาให้เห็นจะๆเลย
นั่นนี่ว่า เฮ้ยกำลังเลี้ยวเข้าบ้านเราด้วยเฮ้ยอย่างนี้ต้องตามเว้ย
ตาม โอ้โหเข้าบ้านแล้วด้วย
อย่างนี้เสร็จแน่เดี๋ยววอยบอกเขาก่อนเว้ย
เฮ้ยพี่เยี่ยมสองขั้นจะตกใส่แล้วดาวจะเต็มบ่าก็ข่าวนี้เหรอวะเดี๋ยวพวกมาตามมาจับเลย เอาทันไหมทันไหม เฮ้ย มันอยู่ทำไมวะเอาเฮ้ยมันกลับมา
เฮ้ย
เอาเฮ้ยยังไงเฮ้ยอย่ามา
กลับรถทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยมันพุ่งมาแล้วโอ้โหเต็มที่เลยไอ้ชนด้วย โอ้โห ตายแล้ว
เฮ้ย
เสียงอะไรอะฮะเสียงอะไรฮะโอ้ยนั่นไงว่าแล้วไปเมามาอีกแล้วใช่ไหมบอกแล้วไงไม่ให้กินเหล้าเดินทางหมดเนี่ยฮะมันน่านะ
ใจเย็นใจเย็นมนุษย์เมียเฮ้ย โอ้ย ฟังมั่งเด้เขาไล่คนร้ายจนมันโดนมันชนเนี่ยเฮ้ยคุณตำรวจเอ๋ยเดินออกจากบ้านทางทิศไหนเนี่ยโชคร้ายชะมัดเลย
ใจเย็น
วิว่าเนี่ยเลี้ยวเข้าหมู่บ้านมอไซค์ตามเข้าไปขณะที่ผมกำลังเก้ๆกังๆทำอะไรไม่ถูกไอ้รถคันนั้นมันก็ขับย้อนกลับมาทางเดิมทางที่ผมอยู่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะอาวุธก็ไม่มีรถคันนั้นไม่จอดพุ่งเข้ามาหาผมผมก็โดดหลบแล้วเขาก็เหยียบข้ามรถ
ถ้าผมอยู่ใกล้ๆอยากพูดกับคุณเมียสักสองคำนะว่าฟังบ้าง
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกพนมจันทโรข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าของเรื่องตำรวจโดนเมียตี